น้ำแรงมากนะครับเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับปั๊มน้ำนะครับยี่ห้อคันโต้นะครับ รุ่น เค ที พี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นระบบออโต้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องนะครับ อุปกรณ์นะครับที่แถมมาให้ในตัวนะครับ ก็จะมีฐานรองนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผม มีน็อตล็อกแท่นนะครับ ตัวผู้สองตัวนะครับ ตัวเมียสองตัว ใบรับประกันนะครับผม คู่มือ นะต่อไปนะครับเราจะมาดู ที่สเปคนะครับ โมเดลนะครับ ตัวนี้เป็น เค ที พี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ตัวนี้นะครับ สามารถส่งระยะไกลแนวราบนะครับผมได้ สี่สิบ เมตรนะครับ จำนวนลิตรต่อนาทีนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบห้า ลิตรนะครับ ต่อหนึ่งนาที ตัวนี้นะครับ สามารถดูดลึกได้สูงสุดนะครับ เก้า เมตรนะครับผม ตัวนี้จะเป็นดูด หนึ่ง นิ้วนะครับ ออก หนึ่ง นิ้ว อ่าจะใช้ไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ คือไฟบ้านเราธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับจะมีความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ จำนวนกิโลวัตต์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ กิโลวัตต์นะครับผม ก็คือครึ่งแรงนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาดูส่วน ของตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับฝากรอกน้ำนะครับ ทางด้านข้างก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นทองเหลืองแท้นะครับ ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมชุบทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ จะเป็นทองเหลือง นะครับ นะครับอ่าใบพัดนะครับ ก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับผม นี่ นะครับสำหรับแผงวงจรตัวนี้นะครับ จะมีความใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะครับผม นะครับส่วนด้านข้างจะมีตัวคีบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าความร้อนจะ นี้นะครับ ส่วนทางล่างใบพัดข้างหลังนะครับ จะมีฝาครอบเป็นพลาสติกสีดำนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกเหนียวนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่เป็นใบพัดทองเหลืองนะครับ ที่จะมีความเล็กที่ติดกับมอเตอร์ ไม่เหมาะสำหรับในการนำไปรดผักนะครับ หรือว่าไปดูดน้ำส่งน้ำ ระยะไกลๆนะครับท่านใดนะต้องการที่จะไปใช้แบบ รดผักนะครับ หรือว่าไปฉีดล้างรถนะครับ แนะนำให้เป็นพวกปั๊มหอยโข่งนะครับ จะดีกว่า ส่วนปั๊มตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้ภายในบ้านนะครับ ดูดจากแท้งภายในบ้านนะครับ ไม่แนะนำให้ไปดูด จากคลองนะครับมารดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะครับผม เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาในการไหม้นะครับ โอเคครับ นะครับเดี๋ยว ตอนนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองนะครับผมการดูดน้ำนะครับของปั๊มน้ำยี่ห้อเคนโต้นะครับรุ่น เค ที พี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวรอปั๊มดูดน้ำแป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองปิดก๊อกดูนะครับปั๊มก็จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับ พอเราเปิดก๊อกใช้งานใหม่นะครับปั๊มก็จะทำงานปกติ น้ำแรงนะนะครับเนี่ย นะครับผมเราก็ได้ทำการ สาธิตนะครับปั๊มน้ำ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากท่านใดนะครับผม สนใจนะครับหรือว่าต้องการสินค้านะครับสามารถกดเข้าไปดูในใต้ลิงก์ ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมครับหากท่านใดนะครับที่ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ